And then
แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อนะ
what happened?
อืม เปิดไปด้วยกัน
I
ฉันจำได้แล้วว่าคืนนั้นน่ะ
remember that night. I
ฉันคิด ว่า
still think that forest is haunted
ป่านั่นน่ะมีอะไรหลอกหลอนอยู่อ่ะ
by something.
You don't still believe in all that
เธอคงไม่ ได้เชื่อไอ้
hocus pocus, do you?
ไอ้โฮคัสโพคัสใช่ไหมอะไรผีเหรอ
It's been twenty-seven years, y'all.
มันก็ต้องผ่าน ไปตั้งยี่สิบเจ็ดปีนะ
Why now?
ทำไมจะเพิ่งมาตอนนี้
Because
เพราะว่า
we made a promise.
พวกเราทำสัญญากันไว้ไง
So why break it now?
แล้วทำไมถึงต้องพังกัน
We need your help, Nora.
พังสัญญาตอน นี้ เราต้องการให้ เธอช่วยนอนนะ
If we're gonna figure this out.
เราต้องหาทางกันให้ได้
It's in the past.
มันตั้งอดีตนะ
Please, Nora. We were best friends.
เมลนาลอร่าเราเป็นเพื่อนรักกันนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What happened?
I really cared about you, Nora.
ฉัน แคร์เรื่องเธอ มากนะนอร่าฉัน
I know.
รู้
We should get to the bottom of this, so
เราน่าจะขุดให้ลึกมากกว่านี้นะ
maybe we can stay in touch this time.
บางที
I'd like that.
ครั้งนี้เราควรติดต่อกันไว้นะ
I really would.
ฉันก็อยากเหมือนกันแต่
Please,
ขอแล้วล่ะ
please, can we just drive somewhere and
เราไปขับ
throw this package off a cliff or something?
ขับไปที่อื่นได้ไหมเอาแพ็กเกจนี่ไปทิ้งบน ผาสักอย่างเนี่ย
We can be done with it.
ทำเรื่องนี้จบๆ
I don't... I don't know.
ไม่รู้สิ
I think we
ฉันคิดว่า
open it when we're all
เราควรเปิดนะ
ready.
ตอนที่เราพร้อมอะทำไมเราเปิดไม่ได้ <laughs> ทำไมต้องนี่ด้วย
Those moths.
ผีเสื้อคืนนั่น
Wait.
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> I just remembered something.
ฉันจำอะไรได้อยู่ ไฟมอดละ ไฟเรนเดอร์ด้วย
I usually slept
ปกติฉันก็ นอนลึกเหมือนกันนะ
deeply, too.
นอนหลับลึก
But
แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่าง
something woke me up that night.
ทำให้ฉันตื่นอะเฮ้ยเสียงอะไรวะ
And Cat was just
แล้วแคทก็หายไปอ่ะ
gone.
Oh, God.
That's
โอ้พระเจ้า จริงด้วยสิ
right.
โอ้โห เสียงกลผมนึกว่าเสียงหมาป่ามันร้องอะไรสักอย่าง
Cat.
แคท ผมว่าแคทเริ่มมีประเด็นแล้ว แคทได้หลายทีนะ โอ้โห แล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลย
Cat!
แคท
You there?
อยู่หรือเปล่าเนี่ย
Cat!
แคท วิแคทจริงๆด้วย หลุมอะไรวะ โอ้โหอะไรเนี่ย หลุมอเวจีเหรอ มีสีชมพูกับม่วงด้วยอุ้ย หลุมอาเบะยังไงเนี่ย
Swan.
สวอนเฮ้ยเป็นไรไหมเนี่ย
Can't sleep?
นอนไม่หลับเหรอ
Cat!
แคทที่ตายสิฉันตามหาเธออยู่นะเนี่ย
Jeez, oh. I was looking for you.
Welcome.
ขอต้อนรับเฮ้ยโดนสิงวะเนี่ย
Shit. I thought I knew this place.
ฉันคิดว่าฉันรู้จักที่นี่ดีแล้วนะ
We do.
พวกเราก็เหมือนกัน
Um... We made our blood pact here.
พวกเรา
And...
กรีดเลือดกันที่นี่ดิ
and signed the curse.
แล้วก็แบบ
Yeah.
ทำคำสาปกันใช่
I knew you'd remember.
นึกอยู่แล้วเธอต้องจำได้
Hey, you should
ฉันว่า เธอควรมาถ่ายนี่นะ
film this. No way the others will believe us otherwise.
เฮ้ยทำไมเป็นอโนมาลีอะ
I mean, it wasn't like this
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้มาก่อน
before.
You mean
เธอหมายถึงก่อนที่เธอจะเขียนคำสาปเลยนั่นเห
before you wrote the curse?
Yeah.
รอ
Our curse.
ใช่คำสาปของเราไง อย่าเอาเรามาเอี่ยว <laughs> ชิบหายแล้วสมอน
Swan, come on, record this.
เดี๋ยวเข้าไอ้นี่นี่หว่าที่เราเจอนี่
The others need to see.
ถ่ายนี่สิคนอื่นต้องเห็นนะ
Okay.
โอเคฉันถ่ายแล้ว
I've got some footage. This place is
ที่นี่มันเริ่มชักแปลกๆแล้วสิ
something. I don't know
ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
what this is, but it
แต่ไอ้หลุมนี่ มันไม่เคยอยู่
definitely wasn't here before.
ตรงนี้มาก่อนแน่
Right?
ใช่ไหมล่ะ
You think we did this?
เธอคิดว่านี่เป็นฝีมือพวกเราป่ะ
I feel like I'm on
ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันอยู่ตรงขอบแห่งความฝันเลยฮะ
the edge of a dream. You know the feeling when your stomach
รู้ไหม ตอนที่ท้องของเธอ
drops?
ตกลงไปแล้วก็วูฟคืออะไรท้องตกคืออะไร
Uh,
หมายถึงเอา
Yeah.
ท้องนับตอนตก
I didn't feel crazy like that.
พื้นเหรอ
Jumping in.
มันรู้สึกบ้าใหม่นะตอน กระโดดไปเนี่ย
What do you think's down there?
เธอคิดว่าอะไรอยู่ข้างล่างนั้นนะ ความโกลาหลไง
Pandemonium.
And anarchy?
และอนาธิปไตยด้วยเหรอชวนฉัน ด้วยสิ
Sign me up.
อนาธิปไตยเลยวะ
Swan?
สปอน
Uh, y- yes?
อะไรเหรออ๋อฉากนี้เหรอเนี่ยจับกัน แค่สองคนเถอะ
I want you to know that
ไม่มีคนอื่นด้วยฉันอยากให้เธอรู้ไว้ว่า
I was hoping you'd come find me.
แบบว่า เธอจะมาตามหาฉันนะ เฮ้ย
You hear something?
ได้ยินอะไรไหม
What was that?
นั่นอะไรอ่ะ
Quiet.
อะไรอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
Where are they?
Is something...
อยู่ไหนเนี่ย นี่อ๋ออาทัมไง
Hey, hey!
เฮ้ย
Wait up!
เราก่อนสิ
Uh, we're over
เราอยู่ตรงนี้
here.
อ๋อสรุปทุกคนก็เห็นกันหมดเว้ยโอเค
Hey.
นี่
Hey.
เอ้ยนี่มันอะไรกันแน่
What's
เนี่ย
going on? What the
นี่มันอะไรวะเนี่ย
fuck? You guys are seeing this too,
นี่พวก เธอก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
right?
ใช่
Yeah.
Fuck.
You scared?
เวทเอ้ยกลัวเหรอเปล่านะ
No? Yes?
ก็ใช่ดิ
<laughs> This
นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงใช่ไหมเนี่ย
isn't happening. What
อะไรวะเนี่ย
the hell?
ถึงว่าอะไรเขา ไม่อยากจำกันนะ
Wish I had nine lives.
ถ้าฉันมีเก้าชีวิตแล้ว
I bet a cat could jump down there and
ก็ ฉันว่าแมวคงกระโดดลง ไปแน่นอนเลย
land on her feet.
แล้วเอาเท้ารับพื้น
Wasn't this place
ไม่ใช่ว่าตรงนี้มันว่างเปล่าอยู่แล้วเหรอตอนที่เรานั่งกันตรงเนี้ยตรง
empty? We were sitting
กลางอ่ะ
right here, in the middle.
ในกลาง ป่าอะไรอย่างงี้พระเจ้าพระเจ้า
Oh God. Oh God. Uh, maybe I'm crazy, but
นี่ฉันบ้าไปเองหรือว่านี่เป็นความผิดของ เราอะ
is this our fault?
Because
เพราะว่า
we sealed our curse here.
เราได้ ผนึก คำสาปไว้ที่นี่ไงไม่ทางนะ
No way. That shit's not real.
ของงี้ไม่น่าเป็นเรื่องจริงนี่
Uh, <laughs> we were just screwing around.
เราก็เล่นกันขำๆไม่ใช่เหรอ
Uh, I, I know.
ฉันรู้ละ
Uh, it's it's a sinkhole.
มันเป็นหลุมไอ้สักอย่างสิงโฮคืออะไรวะ
Our blood ritual.
บางที พิธีกะ
Maybe it
พิธีกรรมเรื่องของเราบางทีอาจจะได้ผลก็ได้มั้ง
worked. I thought I felt something.
ฉันว่าฉันรู้สึกถึงบางสิ่งได้นะ
Really? This is fucking
จริงเหรอ นี่มันชักแปลกๆแล้วสิ
weird, you guys.
ผมเริ่มชักงงแล้ว
I knew I felt something here.
ว่าตา ที่แคทมันส่องแสงนี่ตาของ แคทจริงหรือว่า
I'm sure it's the curse.
แสงมันสะท้อนลูกตา
I'm sure of it.
ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งกันฉันว่ามันเป็นคำ สาปเนี่ยแหละ
We summoned this, so
เราเป็นคนเรียกมันมาเอง แหละ
we should, like, give it something.
งั้นเราให้อะไรมันดีไหม
And maybe
บางทีมันอาจจะตอบมันจะ
uh, it'll give us something back?
ให้เรากลับมาก็ได้นะ
Whoa. You,
หมายถึงแบบว่าจะให้โยนอะไรลงไป
you mean
งั้นเหรอ
you want to throw something down there?
Yeah.
ใช่ การแลกเปลี่ยน
Like
เหมือน
a trade?
ข้อแลกเปลี่ยนเหรอ
Oh, uh, okay.
อ๋อมันก็เหมือน กับ
Like, uh, a wishing well.
บ่อน้ำ
Let's do it.
ขอพรดิถ้าอย่างนั้น
Let's ask it for something.
ขออะไรมาสักอย่างกันนะ
I'll go first.
งั้นฉันขอเองอะเออทำอะไรทำอะไรแคท
Think I'd fall?
คิดว่าฉันจะร่วงเหรอ
I bring a trade.
ฉันอยากจะแลกเปลี่ยนนะ
I seek your guidance.
ฉันอยากได้การนำทาง
Abyss. Everyone thinks they know what's best for me.
ห้วงมืด ห้วงลึก มืด ทุกคนรู้ว่าอะไรดีสุดสำหรับฉัน
But they don't.
แต่พวกมันไม่รู้
I deserve
ฉันสมควรได้รับความยุติธรรม
justice.
สังคมหล่อหลอมให้น้องเป็นอย่างนี้อะเนี่ย
Fucking dying here.
ฉันจะตายแล้วเนี่ย
Get me out.
พาฉันออกไปที
Get me
พาฉันออกไป
out. Get us
พาพวกเราออกไป
out. Here.
ออกไป อุ้ย
Hey,
เฮ้ย
um, if I told you guys that my wish
ถ้าฉันบอกพวกเธอว่า
came true,
สิ่งที่ฉันขอเป็นเรื่องจริง
would
พวกเธอจะเชื่อ กันไหม
you believe me?
Dude, that was just last night.
โอ้ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนเอง นะ
Wishes don't come true that fast.
พอที่ขอไม่เกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นหรอก
But
แต่
what if?
ถ้าเกิดล่ะ
Huh? What's that?
อะไรเหรอ
Let me see.
ขอดูหน่อยสิ
You didn't say the magic word.
ยังไม่ได้พูดประโยค นั้นเลยนะ
Please.
ขอเถอะนะ
Pretty please with sugar on top.
ต้องโดน น้ำตาไว้ข้างบนด้วยไหม
Read 'em and
งั้นเอาไป
weep.
You won the ticket!
ดูเลยอะได้ตั๋วมาแล้วเนี่ย
What? Oh
โอ้สรุปแข่งชนะนะผม
my God!
We're going to see Bikini Kill
เราจะได้ไปดูบิกินี่คิวแล้ว
live in Seattle.
ชีวิตที่อยู่ในซีแอตเทิล
Can you fucking believe it?
อ๋อไม่ใช่ ไลฟ์ไม่ใช่ชีวิตอย่างนั้นไลฟ์มาถึงแบบถ่ายทอดสดในซีแอตเทิลนะผม
Holy shit!
เชื่อไหมล่ะ
I know. Things are finally going right for me.
ในที่สุด ก็มีเรื่องดีๆสำหรับฉันสักที นะ
Ever since we found
ตั้งแต่ที่เราไปเจอที่นั่นอ่ะ
that place.
Here.
เขามาทำไมเนี่ย
Hey, cat's out of the bag.
แคทออกมาจากกระเป๋าแล้วเหรอเวนเฮ้ยไปพ้นไป
Fuck off. Ugh,
เยี่ยมเลย
great. Not again.
แมวหน้า
Jeez.
ตายสิ
What's up,
ไง
Dykes? You just gonna stare?
แปลว่าอะไรวะไดจะจ้องเฉยเหรอ
I don't mind.
ฉันไม่ว่าหรอก นะ
Bet you miss me.
เผื่อเธอสักคิดถึงฉัน
Oh,
อ้าวดูสิใครเนี่ย
look who it is. The weird girl who was stalking my girlfriend.
ไอ้ผู้หญิงแปลกๆที่ แอบดูแอบ stalk แฟนฉันอยู่วะ
I could have gotten fired over your bullshit stunt. J- just go away.
ฉันเกือบ โดนไล่ออกจากผลการ กระทำของแกนะไปพ้นไปมีปัญหาอะไรของเธอก็
What's your problem?
You.
แกไง
Cool. Whatever. Your dad sent me to get you, Kat.
เจ๋ง
If he wants me home so bad, he can come and get me himself.
พ่อเธอให้ฉัน มารับเธอแคท อยากให้ฉันกลับบ้านแล้วก็
Better pack up.
เขามารับฉันเองก็ได้
Now.
ไปเนี่ยละ
Go to hell.
ไปนรกไปลงนรกซะ
What?
อะไรนะ
You're not my boss.
แกไม่ใช่หัวหน้าฉันนะ
I'm fucking sick of your bullshit.
ฉันเบื่อแกเต็มทนละ เบื่อขี้หน้าขี้หน้าแกเต็มทน
Fuck, Kat. Take it up with your dad. We talked about this.
เวนไอ้แคท ไปคุยกับพ่อแกสิ
You're such an ass kisser.
แกนี่มัน หน้าตูนจริง
Do my dad's boots taste good?
ฮะ
No, that's not me.
รองเท้าพ่อฉันมันรสชาติดี ไหม
Now you better come along.
ไม่ใช่ฉันแล้วเธอต้องไป
Bet you'd suck his dick.
พนันว่านายดูกระเจียวเขาดูสิฉันไม่ได้คุยกับเธอได้อีโง่
Fuck off already.
ใส่หัวไม่พ้นเลย
Dylan doesn't want us to fight.
ดีแรกไม่อยากให้เราทะเลาะกันนะ
Like I give a shit.
อย่ากับฉันสนน่ะ
Okay, Kat,
โอเคแคทได้ เวลาไปแล้ว
it's time to go.
Dude, you heard her.
พวก ก็ได้ยินแล้วนี่ไปพ้นเลย
Go away. I know. Like,
ฉันรู้ว่า กี่ครั้งแล้วที่
how many times do we have to tell you?
เราต้องบอกแก
Kat, get on the bike.
แคทขึ้นรถเดี๋ยวนี้
<laughs> We're not letting you take her.
เราไม่ปล่อยให้แกเอาตัว เขาไปหรอก
This doesn't involve you.
นี่ไม่เกี่ยวกับพวกเธอนะ
Hey, fuck off!
ไปพ้น เลย
You know, I gotta ask,
หรือไม่ต้องถามเลยละ
what's with all the makeup?
ไม่อัพอะไรของเธอเนี่ยฮะ
You look like a fucking whore.
หน้า เหมือนกับอีตัวเลย
What?
ไม่รู้จะตอบอะไรดีอะอะไรนะ
Me next?
ฉันเหรอฉันตอบเหรอ
Uh, um,
นี่ต้องขอด้วยเนี่ย
a trade.
อ่ะข้อแลก เปลี่ยน
I want to be famous.
ฉันอยากเป็นคนดังอะ
Like,
เหมือน
like rock star
ล็อก
famous.
ล็อกสตาร์นะ
And,
แล้วก็
um, I want us to stick together forever.
ฉันอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันไปตลอดเลย
And
ถ้ามีคนพยายามขัด ขวาง
if anyone tries to stop us, they can go fuck themselves.
เราแล้ว ก็ พวกมันก็ ตายตายไปซะก็ดีโอ้โหปายื่นเลย
Oh, um, and I wish for all of us
เออแล้วขอให้พวกเราได้
to get an infinity of wishes too.
ขอ พรแบบไม่มีจำกัดด้วยช้าไปแล้วไหมอ่ะ
You're outnumbered, tough guy. Leave us alone or we will kick your fucking ass.
แกจำนวนน้อย กว่านะ อย่ายุ่งกับพวกเราซะไม่งั้นเราจะเตะตูดนายซะ
Oh, what the? You know what?
อะไรวะเนี่ย
Fuck this. I'm on the clock.
รู้เลยไหมช่างหัวแม่ดิ
Get on the fucking bike, Kat.
ขึ้นมาได้แล้วแคท
Just tell Dad I'm not coming Home. Or are you too stupid to pass that on?
บอกพ่อฉันจะไม่กลับ บ้าน หรือว่าโง่
Can you just be a good girl for once, Kat?
เกินจนบอกใครไม่ได้ฮะ ทำไมทำตัวเป็นเด็กดีไม่ได้จะยุบเธอนะ
Leave her alone! She can do what she wants!
เขาอยากทำอะไรก็ทำได้สิคุบปาไปซะ
Did you forget that your dad's my fucking boss?
เมื่อกี้มันมีไอ้คลื่นน้ำใหม่อีกแล้วเนี่ย
You think I want to be babysitting you?
หรือไม่ได้พ่อเธอเป็นหัวหน้าฉันนะ
I'm not here for fun.
คิดว่าฉันอยากดูแลเธอน่ะ
As if we care.
อย่างกับมาสนน่ะ
Oh, you! Dean told me all about you.
เธอน่ะ ดีน บอกฉันเลิกเธอ แล้ว
Guess it wasn't worth a second go.
ไม่คุ้มค่านะหรือเปล่านะอะไรสักอย่าง ผมว่าไอ้ที่เราขอมันเป็นจริงแล้ววะ
Nah. I'm not doing this.
เอ้ยไม่เอาดีกว่าเนี่ย
Whatever
ไม่ว่าไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
this thing is,
ฉันไม่เชื่อใจมันอ่ะ ไม่ใช่ตอนนี้นะ
<sighs> I don't trust it. Not yet. I have a question.
ฉันมีคำถามอ่ะ
Tell me something.
บอกอะไรสักหน่อยสิ
How deep do you go?
ว่านายนั้นลึกแค่ไหนหรือเปล่านะ เฮ้ยอะไรอ่ะ หินเหรอหินธรรมดาเหรอ
Listen.
ฟังสิ เฮ้ยมันพูดได้เหรอ
Huh? Did you say something?
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
I can't hear you.
ฉันไม่ได้ยินนายเลย อ่ะ
I don't listen to bullies.
ฉันไม่ฟังพวกบูลลี่หรอก
Oh,
อุ้ยอุ้ย
shut up!
หุบปากซะ
We're done here.
เราหมดธุระกันแล้วล่ะ
And by the way, Dean couldn't even get it up.
และอีกอย่างนะ ไอ้ของของเดียน่ะมัน
Bet you
ลุกไม่ขึ้นด้วยซ้ำฉัน ว่าของแกก็เหมือนกันนั่นแหละน่าจะหมายถึงไอ้กระเป๋าของแกนะคุณ
have that in common. Birds of a feather, right?
<laughs> Who can blame him?
ใครจะโทษมันได้หรอ
Okay, Kat, I'm sick of talking to your dumb friends.
โอเคแคท ฉันเลิก คุย
Time to go.
เบื่อกับคุยกับเพื่อนเธอ ละได้เวลา
You don't want your dad pissed at you.
ไปละ ไม่อยากให้พ่อโกรธใช่ไหม
I'm not afraid of my dad.
ฉันไม่กลัวพ่อฉันหรอกนะ
That's you.
แกน่ะกลัวต่างหากล่ะ
Wouldn't want to mess up your grand plan.
What are you on about now?
ไม่อยากทำให้ แผนของนายล่มใช่ไหมล่ะ
You want the ranch. I heard what you said to Dylan.
อยากไล่ฟาร์มสิ
You're out of line.
เห็นตอนเห็นหน้า ตอนคุยกับดินแล้วน่ะ
You know, someone ought to teach you a lesson.
ข้ามเส้นไปแล้วเธอ
I'd like to see you try.
ทำได้ก็ลองดูสิ
Whoa!
เอ้ย
Hey, Swan, film him!
สวอนถ่ายดิ
We can report him for attempted kidnapping.
จะได้
Don't you dare!
ส่งให้ตำรวจไงเ ผื่อมันลักพาตัว
I don't give a shit what you're... Turn it off!
ปิดนะ
Fatty!
What the fuck?
อ้วน
No! What?
อะไรวะเนี่ย
Dude!
What the hell?
Rolling! I thought you loved being filmed.
นึกว่าชอบการโดนถ่ายสิ
Shut up, moron!
อุปาไซ อืม
I'm not gonna hold back
ฉันจะไม่
for the hurt,
ปิดกั้นอีกต่อไปละ
the harassment,
การเจ็บปวดการคุกคาม
and the harm that you did.
และเรื่องร้ายๆที่เขาได้ทำ
I have a wish.
ฉันมี มีพรจะขอละ
Abyss.
เหวลึก
I bring a trade.
ฉันอยากแลกเปลี่ยน
I seek your guidance.
ฉันอยากได้การชี้นำ
I wish to be strong.
ฉันอยากแข็งแกร่งมากกว่านี้
Like
เหมือนกับ
a swarm of moths blocking out the light.
กลุ่มผีเสื้อกลางคืน ที่ปิดแสงสว่าง ในกลางคืน
So I can protect us.
ฉันจะได้ปกป้องพวกเราไง
And keep us together.
และทำให้พวกเราอยู่ด้วยกัน
Forever
ตลอดกาล
and ever.
และตลอดไป
It glows at night.
โอ้ แล้วโยนอะไร ไปอ่ะผมตัวเองเหรอ
It's just a start. I'm not surprised. It's sugar sun. We like to keep
รู้สึกว่าเหมือนมันจะถูกใจนะเนี่ย
some places wild, like battlefields where no one fights. The road that we share, the air that we breathe, the treasures we hide here and there, the ashes of love, the signals of hate, the planes and the crumbling sky. And if
Just get on the bike.
ขึ้นไปในรถได้แล้ว
someone
ไม่
shows up at the
Move it!
ไปสิ
door,
No!
เอ้ย ไม่ นะเอาหนังสือ
no one will be there to answer anymore.
Oh shit, hey!
หยุดนะ
Fuck, hey!
หยุดก่อนสิ
We have it on tape now. It glows at night. It's just a start. I'm not surprised. It's sugar sun. We like to keep some places wild, like battlefields where no one fights. It glows at night.
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามาแหย่กับหญิง สีหมีเกี้ยวนะครับผม
It's just a start. We're holding on. We're staying strong. We won't collide. We won't divide. We like to keep some places wild.